สวัสดีครับ คุณตาสีตาสาวันนี้เราก็มาอยู่ในคิวของวิบากตัวใหญ่นะ KLR650 นะครับ KLR650 2022
650เป็นเครื่องยนต์1สูบเนาะ ไม่ใช่2สูบนะที่แรกเข้าใจผิดตัว2สูบ มันเท่มากเลยครับแล้วดูแบบ สูง อารมณ์เหมือนขี่ม้าครับขี่เสลี่ยงอ่ะ สูงสูงอ่ะไม่ขี่กระบะตัวสูงอ่ะสูงกว่าด้วยซ้ำ สูงจัดประหลัดบอก ไปได้ไหม มันรถน้ำมันเลย ตอนนี้ตะคริวกิน <laughs> โอ้ตะคริวกินมือครับ ตั้งแต่เลือดจะเหนืด เรื่องความดึงนะผมมอบให้นวลเลย ดูกติ อันนี้ก็ดึงนะ ก็มีความแรงตามซีซีอะครับเดี๋ยวไปเทียบตัวใหญ่ก็ไม่ได้อะ ก็แรงตัวของมันเองนะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามาอยู่กับ อีกตัวหนึ่งเนาะ หลังกับ test ได้ ZX10rr ไปแล้ว KLX 650เป็นเครื่องยนต์1สูบเนาะไม่ใช่2สูบนะที่แรกเข้าใจผิดตัว2สูบ นี่เดิมๆเอาไปขี่ออกทริปนะลองดู feel เป็นไงบ้าง นี่เราอยู่ที่พระราม 5นะเครื่องขอบคุณศูนย์ โมโตโมลิกนะครับ เอามือไปโดนดับซะแล้ว ไปแม่จะนางรถก่อน ส่งหน้าขี่เหรอ คลัตช์แอบลึกนะ ไฟบอกเกียร์ไม่มีด้วยนะ คลัตช์แอบลึกเราต้องหมุนหน่อย ดูจะเงาไว้โอ้โหเท่ว่ะ แอบเท่แอบเท่ เอาเรื่องนะ โอ้โห เอ้ดึงกว่า แอบดึงกว่า ZX4R นะครับ มี ABS ด้วยนะ เอสโชนะ
วันนี้ก็จะลองมาขี่ดูวิบากทัวริ่งขี่เข้าไปในเมืองนะครับนะ เดี๋ยวจะลองหาซื้อกาแฟทานกันก่อน
ไปหาซื้ออเมซอนกัน
feeling ขี่ในเมืองเป็นยังไง วันนี้อาจจะไม่ได้ทำ คลิปแบบว่า speed ให้ดูนะ ผมขี่ช้าครับไม่
KLX ก็เหมือนรถวิบากตัวใหญ่นะครับนะ ปกติ KLX 230เนี่ย650อยากลองนะทรงดูสวยน่าขี่ดีจะได้กับเล็งดูอะไรหิมาลายันเหรอ เป็นลายพรางอันนี้ชอบเหมือนกันแต่ไม่เคยขับ มีความนิ่มในการเปลี่ยนเกียร์นะไม่โดด feeling ครับ ต่างกับสี่สูบก็คือมัน เครื่องยนต์มันสั่นสะท้านมาถึงแฮนด์นะครับอันนี้ใส่ถุงมือช่วยซับแฮนด์นะครับ ก็ไม่เลวนะ มาลองเกียร์หนึ่งดูเท่าไหร่ เกียร์หนึ่งได้57 เกียร์3จำโนน คนนั่งข้างหลังนะ เบาะ สำหรับผู้หญิงสาวๆคู่ แบบแฟน ตูดใหญ่นะครับนะ มิติมันเหมือนเล็กไปนะครับ เบาะหลังเล็กไป ก็เล็กขนาดไหนก็ประมาณ ZX6R นะครับพวกแนวสปอร์ตอะเบาะไม่ใหญ่มากนะ สะพานทางนี้ทางออกฮะ โอ้ ถ้าทรงนี้นะนี่ถึงมันติสตาร์ด้า1,200นะ อันนั้นแบบ กระชากวิญญาณหลุด แต่อารมณ์เครื่องยนต์สั่นๆคล้ายๆกันนะ โอเค เราไปหาร้านอเมซอนกัน คัดลึกนะครับ BM นะอยากได้เหมือนกันนะ BM โอ้ กินมะพร้าว เมซอนก็ไปทางโน้นมากกว่านะ กาแฟ ต้องหาร้านกาแฟนะครับ กาแฟ เมซอนไม่มีแถวนี้ นึ่งมะนาว ห้า เพราะฝนตกนะครับ ซื้อกาแฟก่อนนะ เบนนะเว้ยเบนนะเว้ย มันเท่มากเลยครับถ้าดูแบบ สูง อารมณ์เหมือนขี่ม้าครับขี่เสลี่ยงอ่ะสูงสูงอ่ะมันขี่กระบะตัวสูงอ่ะสูงกว่าด้วยซ้ำ เกียร์สองเสียเดียวไม่มีไฟบอกเกียร์นะครับ เราต้องจับ สัมผัสดู มองกระจก เท่ยิ่งนัก เล่นจนแบตจะหมดนะ เมมจะเต็มหรือเปล่า ตอนนี้เราหาซื้อกาแฟนะครับ จะเข้าเลนในนะ รถเราสูงอ่ะ ไปหน่อยนะครับ สูงจัดประหลัดบอก ไปได้ไหม รถน้ำมันเลย ตอนนี้ตะคริวกิน <laughs> โอ้ตะคริวกินมือครับ ตั้งแต่เลือดจะเหนืด ออกกำลังกายวันนี้ กินโปรตีนไปนิดเดียวเองไม่ถึงอ่ะ โปรตีนต้องกินอยู่220เนาะ กินเวย์ไปแก้วเดียวเองได้30เองโปรตีนอ่ะ ไปยากนิดนึงอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ทางออกจุดกลับรถ รถติดยิ่งนัก ครับ เรื่องความดึงนะผมมอบให้นวลเลย ดูกติ อันนี้ก็ดึงนะ ก็มีความแรงตามซีซีอะครับแต่ไปเทียบตัวใหญ่ก็ไม่ได้อะ ก็แรงตัวของมันเองนะ เมื่อไหร่จะถึงยูเทิร์นเนี่ย นั่งสบายมากเลย ตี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  เข้าเกียร์ว่าว สองเกียร์ว่างเตะเบาไป มันเบานะ ไม่รู้คนเคยขี่รถตัวใหญ่มานะ จะ นี่มันเรียนสวนเหรอ ขอบคุณครับ โอ้ย เก่งนะ คันนี้ ออกทริปเหรอไม่ใช่ซก ไม่ใช่อกชกอัพชดาวนะชกธรรมดานะเนี่ย เราก็ไม่เคยลองบิ๊กไบค์ค่ายฮอนด้านะ ก็เคยลอง อีกอันนึงแต่บอกว่าไม่เคยลองแต่ CB 650F นะ อยากลองตัวใหญ่ๆเขาบ้าง เลาะซ้ายเลาะซ้าย ใจเย็น รถติดครับวันนี้รถเยอะนะมันเป็นวันเสาร์อ่ะ วันเสาร์ที่21นะครับรถติดมาก ไปก่อนนะพี่ ไปแล้วครับ ผมไม่รีบพี่ไปก่อนเลย ผมหาร้านกาแฟอยู่ครับ บิดก็มาอยู่นะ กาแฟกาแฟ ไม่มีร้านกาแฟเลยนะแถวเนี้ย ขายในห้างว่าไม่รู้ กาแฟและเค้ก ไม่ทันละ เราหาซื้อในซอยดีกว่านะ เครื่องออริโอ กาแฟนี่หว่า ไม่ทันแล้ว แถวนี้มีหรือเปล่า ไม่มีนะ
ครับท้ายคลิปผมจะมาสรุปแล้วกัน ตัวเครื่อง KLR 650 นะครับ เทียบกับ Ninja 400 ครับ ยังเป็นรองของ Ninja 400 อยู่เยอะครับ
ต้องไปอีกครับ
แรงต้นแรงปลายนะ วันนี้ถ้าหากว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่